ดีทุกท่านนะ สวัสดี ลูกศิษย์ พระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมา สอบถามพระอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับการ ทำพิธีต่างๆนะครับ ว่า พระอาจารย์ทำมานานแค่ไหนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอบถามพระอาจารย์กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์หน่อยนะครับ ว่า พระอาจารย์ทำแบบเนี้ยมากี่ปีแล้วเกี่ยวกับการเจิมหน้าเจิมมืออาบน้ำมนต์พระอาจารย์ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็ บวชปี 2553 13 ปีนี้ ทำเริ่มช่วยเหลือโยมสงเคราะห์โยม อาบน้ำมนต์เจิมเนี่ย ก็ประมาณ 11 ปี 11 ปี
อ๋อพระอาจารย์ทำมา11 ปีแล้วนะครับ
11 ปีแต่บวชมา13 ปี 13 ปีนี้แต่เริ่มทำมาประมาณ11
อาจารย์
ปี ช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยมที่เขาเป็นทุกข์ใจ
ครับ
ทุกข์ใจทุกข์กายไม่สบายใจไม่สบายกายก็ เข้ามาให้อาบน้ำมนต์เราก็อาบให้โยมเขาเพื่อความสบายใจ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
แล้วการอาบน้ำมนต์การเจิมหน้าเจิมมือเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับพระอาจารย์ อย่างเช่นพวกค่าครูหรือว่าค่าใช้จ่ายในการมาหาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีแต่มีค่า ครูค่าบูชาครูก็คือ12 บาท
อ๋อครับ
ตามที่หลวงปู่ หลวงพ่อท่านแนะนำไว้
ครับ
ก็มี12 บาทก็มีธูป5 ดอกเทียนขาว5 เล่ม แล้วก็ปัจจัย12 บาท ดอกดาวเรือง5 ดอก
ครับ
หรือดอกบัวก็ได้5 ดอก
ครับ
ถ้าอาบน้ำมนต์ด้วยก็เพิ่มดอกบัวมา5 ดอก
ครับ
สำหรับญาติโยม นะสำหรับญาติโยมที่ ไม่มีเงิน
ครับ
แม้แต่บาทเดียว หรือมีเงินแค่บาทเดียว นะก็สามารถมาหาอาตมาได้
ครับ
ไม่มีเงินก็มาได้ ไม่จำเป็นจะต้องมี12 บาท
อ๋อครับผม
ถ้าไม่มีเงิน12 บาทคนจนจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีเงินเลยเนี่ยไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็มาหาอาตมาได้อาตมาก็ ช่วยญาติโยมทุกคน
ครับ
นะ เพียงแค่มาบอก นะ
ครับ
ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็มาได้ถ้าไม่มีจริงๆเลย
ครับ
ไม่มีเงิน12 บาทก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็มาทำวิธีอาบน้ำมนต์เจิมมือเจิมหน้านะเพื่อความเป็น
อืม ครับ
กำลังใจเป็นขวัญกำลังใจอาตมาก็ทำให้
ครับ
สำหรับคนยากคนจนที่ไม่มีจริงๆก็ยินดีทำให้
ครับ
มาตัวเปล่าเลยถ้าอยากจะทำ
ครับ
นะอยากจะทำอยากจะอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์อยากจะเจิมกับพระอาจารย์แต่ไม่มีเงินเลยสักบาทหนึ่งก็มาทำได้
ครับ
เพียงแค่ ตั้งจิตอธิษฐานพนมมือ นะตามที่ เราศรัทธา
ครับ
นะแค่นั้นเอง
ครับ
ก็มาทำพิธีได้
อ๋อครับ
ไม่มีตังเลยเนี่ยพูดง่ายๆถ้าไม่มีเงินเลยนะไม่มีเงินเลยสักบาทหนึ่งไม่มีตังซื้อดอกไม้ธูปเทียนที่จะมาไม่มีเงิน12 บาทเป็นคนจน เนี่ยมาหาอาตมาได้เลยยินดีทำให้
ครับ
ยินดีทำให้
ครับ นะครับ พระอาจารย์ก็มีจิตเมตตานะครับสำหรับคนที่ ไม่มีจริงๆนะครับไม่มีจริงๆพระอาจารย์ก็เมตตานะฮะทำให้นะครับไม่แบ่งชนชั้นนะฮะพระอาจารย์ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะครับพระอาจารย์ทำให้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับคนไม่มีตังเลยสักบาทเดียวนะครับอยากมาหาพระอาจารย์อยากมาอาบน้ำมนต์เจิมหน้าเจิมมือนะครับขอแค่บอกพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ทำให้หมดทุกคนนะครับ และจะขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์อีกสักหนึ่งเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ ค่าครู12 บาทที่พระอาจารย์เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะครับว่าค่าครู12 บาทเนี่ยที่พระอาจารย์ ได้รับมาจากญาติโยมที่เขาใส่พานครูมาเนี่ย พระอาจารย์เอา ไปทำอะไรบ้างครับพระอาจารย์เอาไปทำอะไรบ้างค่าครู12 บาท
ปัจจัยเศษปัจจัย12 บาทที่ญาติโยมใส่ไปในพานเนี่ยใส่มาในพานเนี่ย12 บาทเนี่ย ก็นำไปจ่ายค่าไฟ ให้กับวัด
อ๋อครับ
ทุกเดือน ทุกเดือน
ครับ
จ่ายค่าไฟที่วัดทุกเดือน นะ 12 บาทเนี่ย
ครับ อื
และก็อีกอย่าง12
ม
บาทเนี่ยทำไมต้องเป็น12 บาท
ครับ
12 บาทเนี่ยตามที่หลวงพ่อหลวงปู่บอกไว้ ก็คือเป็น12ราศีเปรียบเสมือนเป็นตัวแทน12ราศีปีนักษัตริย์
อ๋อครับ
เสริมดวงชะตาราศีเปรียบเสมือนเป็นเขาเรียกว่าเปรียบเสมือนราศีต่างๆ12ปีเกิดนักษัตริย์
ครับ
แค่นั้นเองแล้วปัจจัยเนี่ย12
อืม
บาทเนี่ยก็นำไปจ่ายค่าไฟวัดทุกเดือน
อืมครับคือ12 บาทเนี่ยมีที่มาที่ไปแน่นอน
มีที่มาที่ไปแต่บางคนไม่มีเงินอย่างที่อาตมาบอกไม่มีเงิน
อืม
อยากจะทำบุญบาทหนึ่งก็ได้
อ๋อครับผม
ครึ่งสลึงก็ได้
ครับ
50 สตางค์ก็ได้
คือไม่เรียกร้องอะไรเลย
ไม่เรียกร้องถ้ามาอาบน้ำมนต์มาเจิมหน้าเจิมมือไม่มีตังค์เลยครึ่งสลึง
ครับ ครับ
1 สลึง
ครับ
50 สตางค์ บาท 2 บาททำบุญได้
อืม ทำได้หมด
ทั้งนั้น
อ๋อทำได้หมดใช่ไหมครับอาจารย์
ทำได้หมด
อ๋อ
ไม่มีเงินเลยก็ไม่ต้องทำ
ครับครับ
ไม่มีเงินเลยก็ไม่ต้องทำ
ครับ
สามารถมาได้
ครับ
ช่วยโยมจริงๆสำหรับญาติโยมบางทีญาติโยมอยากจะทำพิธีแบบนี้ อาบน้ำมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไปในสถานที่ต่างๆต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ อะไรอย่างนี้ เราก็หาเช้ากินค่ำทำงานโรงงานกันเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
บางวันก็ได้บ้างบางวันก็ไม่ได้
ครับ
หาเช้ากินค่ำทำโอเสร็จแล้วก็ ตกแล้วได้วันละ300 400 ทำบุญสักกระบดแล้ว
อืม ครับครับ
อาตมาช่วยทุกคนนะครับคนที่ไม่มีเงินเลยอยากจะทำเข้ามาจะช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้
ครับ อื มเข้ามาได้หมดไม่ว่าจะมีหรือไม่มี
เข้ามาได้ ถูกต้องเป็นอะไร
ครับ
หัวใจหลักเคยเป็นที่พึ่งทางใจทางใจยังไง เป็นความหวังเป็นกำลังใจ
ครับ
เป็นความหวังเป็นกำลังใจเป็นที่พึ่งทางใจเป็นแรงกายเป็นแรงใจให้มีกำลังใจในการประกอบสัมมาอาชีพ
อื
ให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต
ม ครับ
ให้มีแรงใจ
ครับ
ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องการกำลังใจมากที่สุดในบรรดาศรัทธาญาติโยม
ครับ
นี่อาตมาก็ช่วยแบบนี้ ตรงนี้ก็ นะก็ จะฝากญาติโยมนะครับมาอาตมาก็ย้ำถ้าไม่มีเงินเลยคนยากคนจนสมัยนี้มีเยอะ คนที่อยากจะทำหาที่พึ่งทางใจ แต่ไม่มีเงินคนเก็บขยะ อย่างเช่นคนเก็บขยะหรือคนหาเช้ากินค่ำที่ไม่มีเงินเลย
ครับ
สักบาท มีแต่ก็ไว้กินข้าว
ครับ
นั่นแหละอยากจะอาบน้ำมนต์อยากจะเจิมอาตมาเห็นเข้ามากันก็อยากจะทำไม่มีตังค์ซื้อดอกไม้ที่ตลาด
อืม
นะไม่มีตังค์ใส่ในพาน12 บาท
ครับ
บอกให้โยมรู้เลยว่ามาหาอาตมาได้เลย
อ่า
ไม่มีเงินสักบาทก็มาได้
คนไม่มีก็มาได้เลยใช่ไหมพระอาจารย์
มาได้มาพนมมือกับเขา
ครับ ครับ
มาพนมมือว่าตามที่อาตมานำกล่าว
ครับ
ว่าตามพนมมือไม่มีดอกไม้มือเราเนี่ย ก็อธิษฐานได้
ครับ
และก็ได้ทำเหมือนกัน
อ
นั่นแหละครับ
ืม
สงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นกำลังใจ
ครับ ครับ
ไม่ได้หวังสิ่งใด ไม่ได้หวังสิ่งใดทำบุญตามศรัทธาใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ ครับ
ทำแบบนี้มา11 ปีแล้วแล้วก็ยังเป็นแบบนี้จนถึงปัจจุบัน
ครับ
สาธุ
ก็ วันนี้ก็ จะขอให้พระอาจารย์ทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงนะครับก็ ให้พรญาติโยมสักนิดนึงครับพระอาจารย์ก่อนจะ จบ การสอบถามพระอาจารย์ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้พระอาจารย์ให้พรบรรดาญาติโยมหรือลูกศิษย์พระอาจารย์สักนิดนึงครับ
ก็ขอเจริญด้วย ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่เดินทางมาณวัดดอนทอง ตำบลตะบวนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีที่เดินทางมาหาอาตมา ทุกคนทุกท่านก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้มีความสุขมีความเจริญค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ มีผลกำไรไม่ขาดทุน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงมีความสุข ปราศจากเคราะห์ปราศจากโศกโรคภัยใดๆก็ขอให้เกิดความสบายใจทางจิตทางใจ ขอทุกคนทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธ
เราก็คุยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ประมาณนี้นะโยมนะสาธุ
ุ ครั บครับครับ